แล้วทำไงอ่ะ
อ้าย เอา bye bye กล้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยขอขอกูถ่ายทะเบียนมึงหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเหี้ยอะไรกับรถกูบ้างไหมเนี่ย
เออเออใช่รถ
บอลแซฟ เยสเฉพาะเหล็กแซฟเท่านั้นที่กินได้
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ช้าช้าช้าเขาเขาอยู่เฉยเฉย
มึงเป็นไรเนี่ยมันกระทั่งทะเบียนกูยังต้องถ่ายนะฮะ
รถมึงไงรถมึง
มอไซค์
เฮ้ยมึงเร็วเร็วเดี๋ยวมาขึ้นเร็ว
อะไรเสียงอะไร
มึง bye bye ให้ด้วยนะ
วิ่งเป็นเหี้ยเออตั้งแต่ออกมา
ไปมากปะ ทำหน้าแบบสกอยหน่อยดิ ก็ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าสกอยสกอยสกอย อ่า
ไม่ได้เยี่ยมต้องปากแดงกัดปากอย่างนี้
นี่เนี่ยทำตัวอย่างให้ดูทำตัวอย่างให้ดูหน้าเขาก่อน
มาดูดูสกอยตัวจริง
ไม่ไม่
ตำรวจมานี่ขับกันไม่ทันเลยนะ
นี่สกอย ดูสกอยนะ
แล้วคนขับทำไง
เออทำท่าทำท่าแว้นแล้วแบบว่าฉันจะเกาะหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่ะ ดูมันเธอมันเธอ
หน้าด้วยดิ ชีวิตที่พิเศษมาก
เฮ้ยพี่ปุ๊กรอด้วยนะ อย่านะ ไปไม่ถูกเลยเว้ย
ลำบากเลยนะไม่เคยนั่งแต่ขับรถเอา
เออไอ้เหี้ยมึงก็พยายาม
อ้าวคุณเธอ
เอาไปแล้ว นะ
bye bye ด้วย bye ด้วย
ขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวตามมาอีนี่อยู่นี่
เออปล่อยมันไป
บาย อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย
วิดีโอ
ไร้กาจมาก
วิถ่ายบ้างวิถ่ายบ้าง
อ๋อเดี๋ยวไม่เห็นหน้าเขา
ไม่เห็นหน้าเขา
แล้วแล้ว
สกอยสกอยกางเกงได้
แล้วพี่ก็แล้วพี่ก็ไปก่อนเลยนะบ๊ายบาย
<laughs> เออโดนทิ้ง
ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา
ทำยังไงอะ
มาเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายร้อยกี่ ขนาดนั้นเลยนะ
ได้
นั่งได้ปะ
ได้ได้ได้ดูหน้าคนขี่อ่ะ อ๋อ
เซ็กซี่สุดๆเซ็กซี่สุดๆ
ว้าว
แต่พี่ขับปกติพี่ขับสี่สิบอะแต่เขาแบบเขาไปเหยียบเธอนายเหยียบเธอหกสิบอะ
อืม
ขี่อย่างเงี้ยมึงรอ เกียร์มึงไม่รอ